สวัสดีค่ะ มาพ้อกับครัวบุญมาอีกแล้ว มื้อนี้เปิดมากับพ้อไก่เลยนะจ้ะ มื้อนี้ครัวบุญมาเฮ็ดไก่ต้มโค้กจ้ะ มาเบิ่งเลยค่ะว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดจ้า ก่อนอื่นนะจ้าเฮาสิตั้งน้ำมันให้ร้อน แล้วเฮาสิเอาไก่ลงไปทอดให้หนังมันเหลืองก่อนจ้า เพราะว่าสิเฮ็ดให้หนังมันตึงงามจ้า เดี๋ยวนะจ้าร้อนแล้ว น้ำมันเฮาก็ใส่บ่หลายนะจ้า ทอดให้เพิ่นพอหนังตึงเหลืองซื่อๆเด้อจ้าบ่ถึงกับสุกหลายก็ได้ อืม หนังไก่มันมีมันก็สิเย็นจักหน่อยจ้า เฮาก็สิทอดให้เพิ่นหนังตึงๆขึ้นมาจักหน่อยจ้า นี่จ้าคือไก่ที่เฮาไปทอดให้หนังตึงๆนะจ้าให้หนังตึงๆก็บ่ถึงกับเหลืองหลาย กล้องแม่ครัวบ่เหลืองเนาะ มันสิคือไก่สดอยู่ที่จริงมันเหลืองนะจ้านี่ นี่จ้า เฮาทอดแล้วแล้วมาเบิ่งวิธีเฮ็ดต่อไป จ้าเฮาก็สิใส่รากผักชี รากผักชีแล้วจ้า กระเทียม พริกไทยจ้า เดี๋ยวเฮาก็ตำจ้า จ้า ตำจนกระเทียมพริกไทยแหลก จ้าทุกคน เฮากับน้ำมันเก่าที่เฮาทอดอ่า ไก่บางหันน่ะจ้าเฮาสิเอากระเทียมพริกไทย ของเฮาลงไปผัดก่อนนะจ้า เอากระเทียมพริกไทยลงไปผัด แม่ครัวไปคน ตู้เย็นพ่อขิง เฮาสิใส่ขิงลงไปผัดน้ำจ้า เดี๋ยวให้มันหอมๆเนาะใส่ขิงน้ำเนาะ ไข่บ่มีบ่ใส่ก็ได้เด้อจ้า ไข่บ่มีบ่ใส่ก็ได้ อุ๊ย หัวชน จ้าเฮาก็สิเอากระเทียมพริกไทยของเฮาเนี่ยจ้า ลงมาผัดให้หอม หอมอีหลีจ้าโหหอม หอมสุดยอดเลย ผัดจนเพิ่นหอมหมดเลยจ้า จ้าพอเฮาผัดกระเทียมพริกไทยกับขิงเฮาหอมคักแล้วจ้า เฮาก็สิเอาไก่ไปใส่เด้อจ้าบัดนี้ ไก่เฮามาใส่เลย อืม จ้า ไก่มาใส่เลยจ้า แล้วเฮาสิเติมน้ำโค้กลงไปเลยจ้า เติมลงไปให้ท่วมไก่เลยจ้า เกือบเบิดขวดนึงนะของแม่ครัว ก็สิท่วมไก่นี่ เฮาสิปรุงรสนะจ้า เกลือ เนี่ยจ้า ใส่เกลือลงไป ซีอิ๊วขาว ประมาณทัพพีเลยจ้ะ สูตรนี้สิบ่ใส่น้ำตาลนะจ้ะ แต่ว่าสิใส่ผงชูรสจ้ะ สิใส่ผงนัวนิดนึงเนาะนี่ แล้วเฮาสิเคี่ยวไปเรื่อยๆเลยจ้าวันนี้เฮาสิต้มไปเรื่อยๆจ้า หอมขนาด จ้าเฮาสิต้มไปเรื่อยๆนะจ้าแล้วก็มาเบิ่งว่ามันสุกเฮาก็พอเลยจ้า จ้าพอเคี่ยวได้สักพักหนึ่งแล้วจ้าเฮาก็กลับด้านเลยจ้า เพราะว่า หนังไก่อ่ะไก่เวลามันสุกอะจ้ามันสิลอยขึ้น เฮาก็ต้องกลับมันลงอีกด้านหนึ่งลง ทิ้งน้ำหลายแล้วจ้าแล้วเฮาก็สิกลับ กลับด้านนี่จ้ากลับไก่ลงเนาะนี่ สีมันสุกทั่วๆถึงเลยจ้า เคี่ยวไปจนสุกก็จ้าบัดนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งกันได้จ้าระหว่างนี้เฮาไปเฮ็ดน้ำจิ้มส้มรอเลยจ้าน้ำจิ้มส้มของเฮาก็ ใส่พริก กระเทียม ใส่พริกกระเทียมนี่แหละจ้า ตำแล้วก็ปรุงรสให้ส้มๆหวานๆนิดนึงก็ได้จ้า นี่ ก็ตำคือเก่าแล้วจ้า ตำทาไก่สุกอ่าเฮาก็สิใส่น้ำตาลปี๊บลงไปจ้า ตำ น้ำตาลปี๊บมันแข็งเกินไปจ้าของแม่ครัวเลยแม่ครัวสิตำก่อนเด้อจ้าแล้วเฮาเนื้อปรุงด้วยบักนาวจ้าจ้าพอใส่น้ำตาลปี๊บลงไปตำแล้วเนาะจ้าพอน้ำตาลปี๊บแม่ครัวมันแข็งหน่อยนึงเฮาก็บีบบักนาวเลยจ้า ใส่บักนาวลงไปหลายๆเลยไผมักรสชาติใดปรุงเอาตามใจชอบเลยจ้าใส่บักนาวเนาะปลานี่แหละจ้า เติมน้ำปลา โอเคเลยจ้า เดี๋ยวเรามาซิมกันว่ารสชาติเป็นยังไงแต่แม่ครัวสิซิมแล้วเนาะ เพื่อนๆไก่ต้มโค้กของเราก็จะได้แล้ว เริ่มเปื่อยแล้ว เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะคะ ทุกคนไก่ต้มโค้กของเราก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยค่ะ ทุกคน แล้วเราก็ จะราดด้วยน้ำโค้กที่เราต้มนะทุกคน ขอบอกเลยนะทุกคนเราชิมน้ำมันแล้วอร่อยมากเลยมันจะออก รสชาติแบบ หวานหวาน สูตรนี้ห้ามเติมน้ำตาลเด็ดขาดเลยนะทุกคน เพราะว่าความหวานจากโค้กนี้ได้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาชิมกันแล้วนะทุกคน ดูสิคะเนื้อเปื่อยๆยุ่ยๆ เฮ้ย นี่ จิ้มน้ำจิ้มเปรี้ยวของเรา อืมทุกคน ขอบอกไก่ต้มน้ำปลาว่าอร่อยแล้ว ไก่ต้มโค้กนี่แบบ ถ้าใครชอบรสออกหวานนะทุกคน ไก่ต้มโค้กนี่แบบสุดยอด สุดยอดความอร่อย ทุกคน สูตรนี้ไม่ใส่น้ำตาลนะทุกคน ใส่แค่เกลือกับซีอิ๊วขาว รับรองความอร่อยเลยค่ะทุกคน ขอเบาล่าก็ไทยปักปนกันอีกแล้วจ้าแม่ครัว คลิปนี้แม่ครัวก็ขอลาไปก่อนนะจ้า ขอลาไปด้วยไก่ต้มโค้กแซ่บๆของเฮานี่แหละจ้า แซ่บอีหลีแซ่บอีหลอกับเมนูนี่แหละจ้า แซ่บอีหลีได้อจ้า อยากขอบคุณคนที่คิดค้นไก่ต้มโค้กขึ้นมาคิดได้จังไดเนาะ สุดยอดเลยจ้าเมนูนี้จ้า ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ครัวนำเด้อจ้า สวัสดีจ้า